ครับก็สวัสดีครับ ตอนนี้ อาจารย์ได้มา ที่วัดบ้านแก่ อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง สถานที่ตรงนี้คือโบสถ์เก่านะครับ นะฮะซึ่งมีพระประธานที่ หลวงพ่อปางประธานทรัพย์ นะครับวัดบ้านแก่เนี่ย มีที่มาที่ไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณตามที่ท่าน ได้เห็นในกระแสข่าวได้ฟังได้ชม อาจารย์ได้มาที่เนี่ยสิบกว่าปีที่แล้ว นะครับเกือบสิบปีและคราวนี้ก็มาครั้งหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากที่มาของพระประธานด้านหลังเนี่ยหลวงพ่อปางเนี่ยครับ เจ้าวาดเนี่ยได้บอกอาจารย์ได้คุยให้ฟังนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่อาจารย์มานั่งสมาธิก่อนแล้วได้เห็นภาพต่างๆปรากฏขึ้นจึงไปสอบถามเจ้าอาวาสเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เรียกว่าเปิดตำนานวัดบ้านแก่ในทางธรรมนะฮะต้องขอบอกในทางธรรม ธรรมะ นะครับแต่ตอนนี้คลิปสั้นๆเนี่ยตอนนี้อาจารย์อยากจะ เชิญชวนทุกท่านเนี่ยนะครับมาร่วมบุญกับอาจารย์ในวันที่จะมาทำเกิดขึ้นนี้แต่ตอนนี้พระประธานองค์นี้ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยได้นิมิตนะครับได้นิมิตนะฮะแล้วก็มีคนไปถามท่านว่าชื่ออะไร ในนิมิตนั้นท่านบอกว่าชื่อปาง ทุกคนเรียกชื่อท่านผิดหมดเลยท่านบอกในนิมิตกับเจ้าอาวาสนะนี่คือคร่าวๆที่มาที่ไป ทีนี้ประเด็นที่อาจารย์มาวัดบ้านแกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยในรอบเก้าปี เพราะว่ากระแสข่าวแต่ก็ดีนะครับว่าทำให้อาจารย์ได้เห็น ว่าอะไรที่เราสมควรจะต้องทำได้กับพุทธศาสนาโดยเฉพาะวัดบ้านแก อาจารย์จะเชิญชวนทุกท่านเนี่ย นะฮะได้ร่วมบุญสร้างก็เรียกว่าหลังคาแมกกาชีตที่ด้านนอกซึ่งภาพเดี๋ยวได้ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
ครับตรงที่อาจารย์ยืนอยู่เนี่ยฮะเมื่อก่อนยังเมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่ได้มีปูนยังไม่มีรูปหล่ออะไรอย่างนี้นะ สิบปีเก้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นดินที่อาจารย์มามาในช่วงที่เป็นกระแส เรื่องของคนเห็นผีวิญญาณที่ศาลาด้านนี้เดี๋ยวกล้องแพนไป นะครับ นะฮะจุดที่อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้ อาจารย์ได้สนทนากับท่านเจ้าอาวาสซึ่งท่านก็ยังนั่งอยู่นะฮะอาจารย์ขออนุญาตมาเพื่อที่จะมาเป็นสะพานบุญท่านเห็นด้านบนนะฮะเนี่ย นะครับ คือหลังคาเนี่ย มันรั่ว มันไม่สนิทมันแตกมันเป็นกระเบื้องเดี๋ยวจะทำเป็นแมกกาชีททำ ทำให้ดี นะครับ ทำให้ดีเดี๋ยวจะจะเป็นสะพานบุญเป็นกฐินเป็นอะไรก็ตามเดี๋ยวอยากให้มาที่นี่ ที่มีมีตำนานนะฮะตำนานแต่อาจารย์เนี่ยนำเสนอในรูปแบบธรรมะ นะให้เห็นหลังคาก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาร่วมบูรณะที่นี่ นะครับและที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะ ขณะที่อาจารย์ได้ ได้นั่งสมาธิที่โบสถ์เนี่ย อาจารย์นั่งก่อนนะฮะก่อนที่จะคุยกับท่านเจ้าอาวาสนะฮะนั่งก่อนเกือบชั่วโมงเนี่ยได้เห็นภาพเก่าที่บังเกิดขึ้นมีชาวบ้านมีอะไรมาบอกหมดทุกอย่างที่มาที่ไปที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณที่อยู่บอกชื่ออาจารย์ด้วย ที่จำได้มีคุณยายลีมั้งแล้วก็เด็กคนหนึ่งตอนนั้นอาจารย์มามาส่งวิญญาณมาแผ่เมตตาดีกว่าอย่างนั้นแล้วก็ลานเนี้ยเราก็เห็นตั้งแต่ภาพโบราณเป็นยังไง สมัยไหน นะครับก็เลยมาเล่าให้กับท่านเจ้าอาวาสฟังขออนุญาตคุยกับท่านท่านก็เลยเล่าให้ฟังถึงนิมิตท่านและถึงตัวท่านประวัติที่รู้เกี่ยวกับวัดบ้านแก่ นะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ให้มาเห็นก่อนว่าโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเราฟังข่าวข่าวแล้วจะมาที่นี่นะครับมาถวายเงินปัจจัยนะที่จะทำซ่อมนะครับหลังคา นะครับ ที่วัดบ้านแก่หรือจุดต่างๆให้ดีขึ้นมันเป็นอานิสงส์ในภพชาติหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ ที่อาจารย์ได้พยายามเป็นสะพานบุญมาตลอดเรื่องของทานเรื่องของการสร้างวัดไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่และตรงนี้ วัดบ้านแก่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับแล้วเดี๋ยวมาฟังกันดูว่าเป็นช็อตๆไปเรื่องราวเป็นมาอย่างไงนะครับ
มาเป็นพระป่ากฐินหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะมาร่วมบุญกันและเชิญชวนทุกท่านมาด้วยนะครับ นั่นแหละครับในคลิปแรกนี้เป็นการเกริ่นแล้วบอกยังมีอีกหลายคลิปที่อาจารย์จะพูดเปิดตำนานวัดบ้านแก่ในรอบเก้าปี ตำนานวัดบ้านแก่เก้าปีที่อาจารย์หม่อมอาจารย์หมิงเนี่ยได้มา ได้อะไรบ้างจะรื้อฟื้นให้ฟังในรายการและใน YouTube คนที่ติดตามเนี่ยสามารถที่จะมาร่วมบุญกับอาจารย์ได้อาจารย์ทำในด้านทางธรรมะ แต่มันมีเหตุอัศจรรย์ที่มาที่ไปถึงศาลาที่ศาลาเฮี้ยนอะไร คอยติดตาม YouTube ให้ดีนะครับแล้วก็ในรายการคนเปิดกรรมครับสวัสดีครับ